ครับก็วันนี้ถ้าเกิดว่าขาดตัวบกพร่องอะไรไปต้องขออภัยด้วยแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ติดตามได้นะครับทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับหลัง 1:30 น.เป็นต้นไปกับ The Shock Story ครับเอาละครับตอนนี้นะฮะ 1:00 นกับอีก47นาทีนะครับเราจะกลับมาเข้าสู่บรรยากาศของเรื่องราวตื่นเต้นสยองขวัญจากคุณผู้ฟังทางบ้านการเป็นสายสดๆนะครับเรื่องต่อไปที่รออยู่นะครับเป็นเรื่องของคุณบอยฮะ คุณบอยปัจจุบันอายุ33ปี คุณบอยบอกว่ามีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ ที่จุดข้ามทางรถไฟ เมื่อประมาณ10ปีที่ผ่านมาและคุณบอยให้ชื่อเรื่องว่าลางหลอกหลอนครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้เราติดต่อสายของคุณบอยได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับสวัสดีครับพี่
ครับผมตอนนี้คุณบอยโทรศัพท์มาจากตรงไหนครับเนี่ย
จังหวัดนนท์ครับ
นนทบุรีนะครับ
ครับ
สัญญาณตรงนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ฟังชัดดีพี่ไม่มีคลื่นแทรกเลยครับ
นะฮะและค่ำคืนนี้คุณบอยฟังอยู่กับใครครับเนี่ย
พอดีว่าผมอยู่ป้อมหน้าฟังกับพวกเพื่อนๆนะครับ
เดี๋ยวนะฮะอยู่ป้อมหน้าแสดงว่าคุณบอยเป็นรปภ.ฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมีเดอะช็อคอยู่เป็นเพื่อนทุกคืน
ใช่ครับทุกคืนที่เข้าเวรผัดกลางคืนผมจะนั่งฟังทุกคืนครับ
หรอแล้วตอนนี้มีเพื่อนๆที่อยู่ประจำจุดกันกี่คนครับเนี่ย
ก็ตอนนี้มีทั้งหมด10 กว่าคนครับ
โอ้แสดงว่าเป็นโรงงานหรือว่าบริษัทเหรอครับเนี่ย
เป็นหมู่บ้านครับ
หมู่บ้านใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะนะครับทีนี้มาเรื่องของคุณบอยบ้างดีกว่าครับ คุณบอยครับเรื่องที่คุณบอยบอกว่ามีประสบการณ์ที่จะมาเล่ากับเราฟังนะครับเกิดขึ้นที่จุดข้ามทางรถไฟ
ใช่ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงครับเชิญครับ
เมื่อ10 ปีที่แล้ว ไม่แน่ใจนะว่าตรงนั้นมันยังมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างแต่เมื่อ10
ครับ
ปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ยผมยังเรียนอยู่
อืม
เพราะว่าเส้นนั้นเนี่ย มันจะไม่ห่างจากบ้านเก่าผมนะผมต้องเน้นไว้ก่อนว่าตรงนั้น ตรงที่ผมเล่าเนี่ยคือมันจะไม่ห่างจากบ้านเก่าผมมากเพราะญาติพี่น้องผมณปัจจุบันนี้ก็ยังมีอาศัยอยู่ที่นั่นก็มี
ครับ
ครับเพราะว่าเมื่อล่าสุดผมได้ดูรายการหนึ่งทางโทรทัศน์แล้วก็เห็นพี่ชายผมเนี่ยออกรายการ
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจว่าโทรมาเล่าเรื่องนี้ดีกว่า
ครับ
เพราะว่า10 ปีผ่านไปแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าพี่ผมยังจะจำได้ไหมแต่เขาก็คงจำได้เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุพี่ผมก็เป็นคนเห็น กับลายเนี้ย <coughs> เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยผมเรียน
ครับ
ตอนนั้นผมเรียนอยู่น่าจะประมาณสักป.4 ป.5 เนี่ยแหละพี่
อือฮึ
ตอนนั้นเนี่ยตอนที่อยู่ระหว่างเรียนนะผมยังไม่รู้เรื่องอะไร
ครับ
พอหลังจากประมาณบ่าย 3 โมง ผมเลิกเรียน ผมก็กลับไปบ้านอาบน้ำอาบท่ากินข้าวแล้วก็ทำการบ้าน
ครับ
เสร็จปุ๊บประมาณ6 โมงหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยผมจะมาหาพวกเพื่อนๆที่อยู่แถวชุมชนตรงนั้นก็จะเรียกว่าชุมชนริมทางรถไฟ
อือฮึ
ตรงนั้นจะเรียกว่าชุมชนริมทางรถไฟนะพี่ แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็จะเดินจากบ้านผมเนี่ย ผ่านหลายๆชุมชน
อืม
ผ่านอยู่ประมาณ2 หรือ 3 ชุมชนตรงนั้นเพราะมันจะเป็นเส้นเลียบทางรถไฟ เส้นที่ใกล้ที่สุดคือเส้นเลียบทางรถไฟมันเป็นทางลัด
อืม
ผมก็เดินไปหาพี่ผมกับเพื่อนๆที่นั่น ตอนนั้นผมยังไม่รู้นะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นผมยังไม่รู้
ครับ
จนกระทั่งผมไปถึงที่นั่น พี่ผมก็บอกไม่รู้เลยเหรอว่ามันมีอะไร
อืม
ผมก็เลยถามพี่อ้าวแล้วมันมีอะไรอ่ะพี่ เขาบอกว่าเมื่อช่วงเย็นเนี่ยช่วงประมาณสัก5 โมงกว่าๆมีคนถูกรถไฟทับเสียชีวิต
อืมครับ
ผมก็เลยถามว่าอ้าวพี่แล้วเป็นใครอ่ะ
อ่า
พี่ผมก็บอกว่าเป็นเด็กนักเรียนใส่กางเกงดำเสื้อสีขาว
อ่า
ผมก็นึกน่าจะเป็นเด็กนักเรียนมัธยม เพราะว่าถ้ารุ่นผมที่เรียนอ่ะถ้าเด็กประถมเนี่ยจะเป็นกางเกงสีน้ำตาลเสื้อสีขาวถูกไหมพี่
ครับ
ถ้าเป็นเด็กมัธยมก็จะเป็นกางเกงสีดำ เสื้อสีขาว ผมก็เลยถามผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาก็บอกว่าเป็นผู้ชาย แล้วเขาตายยังไง ก็บอกว่าเสียชีวิตในลักษณะคือขาดครึ่งท่อน
อืม
ตับไตไส้พุงนี่กระจายเกลื่อนรางเลย
ครับ
ผมก็ยังไม่เชื่อนะ
เออ
พี่ผมเขาก็เลยหยิบไฟฉาย ไปกระบอกนึงเขาบอกมาเดี๋ยวกูจะพาไปดูอะไรผมก็เลยเดินตามพี่ผมไป
เออ เออเออ
เสร็จปุ๊บพี่ผมก็เปิดไฟฉายให้ดูบอกเนี่ยเลือดยังติดที่รางเลยมึงเห็นเศษตรงนี้ไหมก็เลยถามอะไรอะพี่ดำๆเนี่ยแหละเศษเนื้อคนตาย
อุ้ย
ที่รถไฟมันทับ
เออเออเออ
ผมก็เลยบอกเอ้าแล้วทำไมเขาเก็บไม่หมดเหรอใครเขาจะมานั่งแซะเรา
เออ
ไม่มีใครเขามานั่งแซะหรอกเขาเก็บแต่ชิ้นที่มันใหญ่ๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมอะไร บอกเนี่ยมันเป็นหนังคนที่ติดอยู่หน่อยนึง
โอ้ยเออ
ผมก็เลยบอกเอ้าเขาก็ไม่เก็บอีกเหรอ เขาบอกเขาพี่ผมก็เลยบอกไม่มีใครเขาเก็บเขาคงไม่เห็นมั้ง
เออ
เขาเลยบอกไปรีบออกจากตรงนี้เถอะตรงนี้ที่มันแรงเขาพูดอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
เขาบอกตรงนี้ที่มันแรงเพราะทุกปีแทบจะทุกปีตรงเนี้ยจะต้องมีการเส้นสังเวย
เหรอ
แล้วก็ถัดไปเนี่ยตรงที่พี่ผมอาศัยอยู่ที่เป็นชุมชนอ่ะพี่
ครับ
ตรงนั้นน่ะมันจะมีรางรถไฟอีกรางหนึ่งที่เลี้ยวผ่านทางชุมชน
อืม
รางนั้นเนี่ยจะกินแต่เฉพาะสัตว์
อะไรนะฮะ
จะมีการเสียชีวิตโดยเฉพาะสัตว์อย่างเดียวเท่านั้น
อ๋อครับ
ก็คือถ้าภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่ากินแต่เฉพาะสัตว์
อ๋อ อือฮะ ครับ
เพราะว่าเส้นนั้นเนี่ยพี่ผมอาศัยอยู่ตั้งแต่ตอนเปิดชุมชนใหม่ๆ
อืม ครับ
แล้วตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพวกมุสลิมที่เขาเลี้ยงแกะเลี้ยงอะไรใช่ไหมพี่
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแกะหมาหรือแมวเนี่ยเสียชีวิตอีกรางนึง
ครับ
เพราะรางนั้นเนี่ยจะมีทุกปีและทีนี้เนี่ยไอ้รางเนี้ย ตอนที่หลังจากที่พี่ให้ผมดูนะ หลังจากนั้นมาอีก3 อาทิตย์ผมไม่เคยไปที่นั่นเลย
อืม
เพราะด้วยความที่ว่าผมกลัวเพราะตอนนั้นก็ยังเด็กจะถามว่ากลัวผีไหมกลัว
ครับ
ผมก็เลยไม่ไปที่นั่น3 อาทิตย์ พอเลยจากนั้นไปปุ๊บผมก็เริ่มลืมๆแล้วแหละก็คงคิดว่าจะไม่มีอะไร
เออ
ช่วงวันเสาร์เนี่ยผมจะไปนอนค้างที่นั่น แล้วกลับอีกทีก็ช่วงหัวค่ำของวันอาทิตย์
ครับ
แล้วเผอิญว่าวันเสาร์นั้นเนี่ยพี่ผมเขาชวนผมไปเข็นผักที่ตลาด ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างไกลจากชุมชนนี้มากเท่าไหร่
อืม
ช่วงประมาณ 2 ทุ่มก็ไปเข็นผักกันที่ตลาด เข็นเสร็จประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งพวกผมก็กลับมา แล้วห่างจากตรงที่น้องคนเนี้ยเขาโดน รถไฟทับเสียชีวิตเนี่ย เลยไปประมาณสัก10 หรือ 15 เมตรเนี่ยมันจะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ต้นหนึ่ง
ครับ
ที่พวกผู้ใหญ่เขาจะเอาไม้ทำเป็นเหมือนนั่งร้านนะพี่ไว้คอยนั่งพักผ่อนหลบร้อนข้างบน พวกผมก็เอามุ้งขึ้นไปกางกันข้างบนแล้วก็ขึ้นไปนอนเล่นนั่งเล่นกันข้างบนเพื่อที่จะรอเข็นผักในช่วงตี
อืม ครับ
3พวกผมก็ขึ้นไปนั่ง กันประมาณอยู่6 คนอะไปขึ้นไปนั่งเล่นกันอยู่ประมาณ 6-7 คนข้างบน
อืม
ก็รวมถึงพี่ผมคนนี้ด้วยนะเขาก็ขึ้นไปนั่งกันข้างบนทีนี้เนี่ย
ครับ
ช่วงนั้นน่ะมันจะไม่มีรถไฟวิ่งแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะมี รถไฟวิ่งเป็นรอบหรือยังไงผมไม่แน่ใจนะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยผมก็ขึ้นไปนั่งแล้วมี1 ใน 7 คนนั้นน่ะเห็นว่า ใครก็ไม่รู้ไปนั่งอยู่ตรงหัวปลายปูน
อืม
ซึ่งมันเป็นทางเดินเมื่อก่อนมันไม่มีแล้วเพิ่งมาทำตอนช่วงหลังช่วงที่ว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วนที่ว่า
ครับ
รถไฟบางขบวนจะจอดแล้วจะให้ผู้โดยสารลงตรงนั้น
อะฮะ
ก็เห็นว่าเอ้ยใครไปนั่งอยู่ตรงที่มีคนโดนรถทับตายวะ
อา
ก็พูดอย่างเงี้ยพวกผมก็เลยหันไป
ครับ
ไอ้สิ่งที่เห็นน่ะคือไม่ได้เห็นเป็นลักษณะที่ชัดเจนมากเพราะตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเป็นมุมที่มืดมาก
ครับ
และจะมีการวิ่งราวจี้ปล้นกันบ่อยมากตรงนั้น
เออ
ก็เห็นเป็นเงา ดำๆข้างหลังนี่จะเป็นเหมือนกระเป๋าสะพายหรือกระเป๋าแนบข้างอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
นั่งห้อยขา ลักษณะเหมือนนั่งแบบก้มหน้าพี่แล้วก็ห้อยขาแกว่งไปแกว่งมาอย่างเงี้ย
เออ
เพราะว่าจากจุดที่ผมนั่งเนี่ยกับจุดที่เห็นเขาเนี่ย คือมันก็ค่อนข้างที่จะไกลแล้วมันก็มืดด้วย ก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าคงจะเป็นแบบ คนทำงานกลางคืนมั้งหรือไม่ก็พวกแท็กซี่ชอบมานั่งเล่นอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
เออๆๆ
ก็ไม่ใส่ใจ
ครับ
พอวันที่2เสร็จ อาเสาร์ที่2ของอาทิตย์พอเสร็จจากภารกิจเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปเหมือนเดิม ทีนี้เนี่ยพอขึ้นไปนั่งปุ๊บ ด้วยความที่ว่าหิวข้าวก็เลยใช้ให้เพื่อนคนหนึ่งไปซื้อลาบที่เขาเปิดยันเช้า
ครับ อะฮะ
ซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปเนี่ย ไม่เกิน10 เมตร ซึ่งมันต้องเดินผ่านจากตรงที่คนเขาโดนทับเนี่ย ไม่เกิน10 เมตรให้คนนี้ไปเดินไปซื้อ
ครับ
พอหลังจากที่เพื่อน รวบรวมเงินกันแล้วให้ไปซื้อเนี่ย ก็นั่งรอประมาณเกือบ2 ชั่วโมงอะพี่เพื่อนคนนี้มันก็ไม่มาสักที
อืม
ไม่มาเลยนะ
คือมันเป็นงานนานผิดปกติถูกไหม
ใช่คือไปนานผิดปกติอะพี่ผมก็
เออ ครับ
แค่เอะใจผมก็เลยหันไปถามพี่ผมว่าเฮ้ยพี่ เราใช้ใครไปซื้อวะเนี่ยก็ถามเขาไปอย่างเงี้ยเขาบอกก็ใช้เนี่ยไป ตั้งนานแล้วนะพี่ร้านลาบอะไรก็จะทำเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
อืม
คนเขาก็ไม่เยอะนะคือมองจากต้นไม้ไปเนี่ยก็จะเห็นก็คนก็ไม่เยอะแต่ทำไมเพื่อนเราไม่เห็นเลยอะ
อืม
พี่เขาบอกเอ้าแล้วมันไปไหนอ่ะ ก็มีคนหนึ่งอาสาบอกเดี๋ยวกูไปดูให้เองเขาก็ลงจากต้นไม้เขาก็เดิน ไปดูพวกผมก็ไม่สนใจอะไร
ครับ
ก็นั่งไปสักพักครึ่งชั่วโมงกว่า ก็หันไปถามพี่ ไอ้คนที่ไปตามมันหายไปไหนอีกแล้วอ่ะ
หายไปนานเหมือนกันอีกละ
ใช่นานเหมือนกัน
เออ ครับ
ผมพูดแล้วผมก็ขนลุกไปด้วย
อืมอืม
คือผมก็เอะใจเอ้ามันไปไหนของมันกัน
ครับ
ไอ้คนหิวกับคนที่ไปซื้อคือคนรอเขาก็หิวเขาก็โมโหใช่ไหมพี่
อืมอืมอืม ครับอืม ครับ
ก็เลยตัดสินใจลงจากต้นไม้กันหมดเลย
เออ
แล้วก็เดิน เดินไปนะ เพื่อที่จะไปตามสองคนนั้น ที่ร้านลาบ ทีนี้พอเดินช่วงที่เดินผ่านนะพี่กลิ่นมันเหมือนแบบ คือได้กลิ่นอ่ะตอนแรกได้กลิ่นอ่ะคือแบบพี่เคยได้กลิ่นคาวเลือดไหมคาวเลือดสดๆอ่ะ
อืมเคยครับ
นั่นแหละกลิ่นคาวเลือดสดๆอ่ะพี่ มันเตะเข้ามาจมูกตอนช่วงที่ลมมันพัดขึ้นมา
อืม
ผมก็เลยนึกในใจบอก ใครมันเอาหมามาฆ่าแล้วโยนซากทิ้งไว้แถวนี้เปล่าวะเนี่ย
อืม
เพราะเส้นนั้นจะมีบ่อยมากคือฆ่าหมาแล้วก็เอาซากมาโยนทิ้งไว้
ครับครับอืมอืม
ก็เอาไปฉายส่องหา ก็ไม่เห็น
อืม
แล้วก็เลยถามพี่ผมบอกว่าเฮ้ยพี่ พี่ได้กลิ่นไหม พี่เขาก็บอกว่ากูก็ได้กลิ่น ช่างมันเถอะไปดูกับข้าวก่อนก็ไปก็เลยถามร้านลาบ
อืม ครับ
เขา ร้านลาบพี่ที่ร้านลาบเขาก็บอกว่า ไม่มีนะไม่มีน้องใครมาซื้อเลยเห็นมีแต่เด็กสองคนน่ะ
เออ
คนแรกอ่ะวิ่งเลยร้านพี่ไปแล้วก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอก
เออ
แล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้านเข้าไปทางชุมชนอ้อมไปข้างหลัง
ครับ
และอีกคนหนึ่งก็วิ่งไปเหมือนกันน้องไปดูดิว่าน้องเพื่อนโดนอะไรหรือเปล่า
อืม
ผมก็เลยเดินเข้าไปตามเพื่อนผมก็เลยถามเพื่อนผมว่า เฮ้ยเป็นอะไรคือไปเจอเขาที่บ้านอ่ะทั้งสองคนเลยนะพี่คือเคาะประตูอ่ะจนแม่เขาเปิดมาเขาบอกว่า
เขาอยู่ด้วยกันเลยเหรอฮะ
พากันไปทำอะไรมาทำไมสองคนนี้ถึงได้เป็นอย่างนี้
เออ คือทั้งสองคนเนี่ยเขามาอยู่ด้วยกันเลยเหรอครับ
คือเขาไม่อยู่ด้วยกันเลย
อ่า
คือบ้านเขาเนี่ยเป็นลักษณะพี่รู้จักสลัมไหมหรือชุมชนที่แออัดอ่ะ
อืมครับครับ
คือเขาจะปลูกเป็นบ้านไม้ติดๆกันอ่ะ
ครับ
แล้วบ้านสองคนนี้มันอยู่ชนกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่ะแล้วแม่ของอีกคนหนึ่งเนี่ยเขามีอาชีพเปิดของขาย ที่ในตลาดยันเช้า
ขายของขายของชำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้เนี่ยสองคนเนี้ยเขาวิ่งเข้าไปในบ้านพร้อมกันแล้วเขาก็คืออีกคนแรกก็เข้าไปก่อนและอีกคนหนึ่งเนี่ยห่างกัน ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยวิ่งตามเข้าไปที่หลัง
อืม
เขาก็เลยถามผมว่าพากันไปทำอะไรมาทำไมสองคนนี้ถึงได้ตัวสั่นขนาดนี้
อืม อืม
ถามอะไรมันก็ไม่พูดไม่ตอบเอาแต่นั่งร้องไห้นั่งตัวสั่น
ครับ
ผมก็เลยถามไปว่าเฮ้ยเจออะไร มันก็บอกว่าผีหลอกผีหลอกมันพูดแต่อย่างเงี้ย
เออ เออ
ผมก็เลยถามบอกผีที่ไหนหลอก
เออ
มันบอกนั่นไงไอ้ครึ่งท่อนไอ้ครึ่งท่อนพวกผมจะเรียกกันอย่างนี้
เออ
ผมบอกไอ้ครึ่งท่อนนั่นไงครึ่งท่อนนั่นไงผมก็บอกมันจะบ้าหรือเปล่าตอนเดินผ่านมากันเนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไร
ครับ
ก็บอกกูเห็นกูเห็นผมก็เลย ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะด้วยความที่ว่าคือเขาพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
อือฮึ
ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กเขาก็กลัวเขาก็ร้องไห้เขาก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ
ครับ
ผมก็เลยบอกเอางี้แม่ไม่เป็นไรไว้รอเช้าแม่ค่อยถามเขาแล้วกัน พวกผมก็เลยพากันแยกย้ายกลับที่พัก นอน และเช้าวันอาทิตย์ ก็มารวมตัวกันใหม่
อืม
ก็มาถามแม่ ของคนที่เจอ
ครับ
เขาบอกว่าอ๋อไอ้สองคนเนี้ยเพิ่งไปให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ที่วัด
อืม
ผมก็เลยถามว่าเป็นไงบ้างยังไม่รู้เลยพ่อมันพาไปเขาพูดอย่างนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นๆก็ค่อยมาใหม่ งั้นบอกไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวค่อยมาเข็นผักแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยมาถาม
อืม
แล้วคืนวันที่3 ก็พวกผมก็ไปเข็นผักกันเสร็จก็จะกลับมาราวๆนี้ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ อะฮะ
ก็ขึ้นไปบนต้นไม้ต่อเหมือนเดิมแต่สองคนเนี้ยไม่ออกมาจากบ้านเลยพี่
อืมๆๆ
ไม่ยอมไปไหนมาไหนเลยแม่มันบอกว่า
ครับครับ
พอมันตกเย็นปุ๊บ5 โมง 6 โมงปุ๊บมันเข้าบ้านคุมโปง
อืมอืม
ไม่ไปไหนเลยเรียกมันออกมากินข้าวกินปลามันก็ไม่ออกมันตักข้าวเสร็จก็วิ่งเข้าไปในห้องกินข้าวในห้อง
ครับ เออ ครับ
คือลักษณะคนมันกลัวจัดอ่ะ ผมก็เลยแบบ อ่ะไม่ชวนก็ไม่ชวน ก็ไปเข็นผักเสร็จกลับมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ขึ้นไปนั่งบนต้นไม้ต้นเดิมแต่ทีนี้เนี่ย เหลือกันไม่กี่คนก็เลยตัดสินใจว่าให้พี่หิวข้าวลงไปซื้อร้านลาบด้วยกันหมดนี่เลยไหม
อืม
ด้วยความที่ว่ากลัวแล้วไงเพราะว่าไอ้สองคนนั้นมันบอกว่าโดนในครึ่งท่อนหลอก
ครับ เออๆๆ
ผมเองผมก็กลัวนะแต่ตอนที่น้องคนนี้ตายเนี่ยผมไม่เห็นนะว่าเขาตาย
ครับครับอืม
ไม่เห็นตอนที่เขาโดนทับแต่เพิ่งมารู้ข่าวก็ตอนหลังเลิกเรียน
ครับ อืม
ผมก็เลยลงกันมาก็มีผมมีพี่ผมตกอยู่ประมาณ4 คน ก็เดินลงมาด้วยกันทีนี้ระหว่างที่เดินลงมาเนี่ยแต่ละคนปีนลงจากต้นไม้นะพี่ไอ้คนสุดท้ายอ่ะ มันบอกว่าเฮ้ย กูไม่ลงได้ไหมวะ
เออ
ผมก็เลยถามมัน เป็นอะไรทำไมไม่ลง
เออ
ไม่ลงเดี๋ยวผีหลอกนะเว้ยผมก็พูดไปอย่างเงี้ย
เออๆครับ
บอกกูยอม ดีกว่าไปเจอใครที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
ผมก็ถามเจออะไรของมึงอีกก็เลยพูดไปอย่างเงี้ย บอกเจออะไรเจออะไรอีก บอกอย่ามาหลอกได้ไหมคนเขากลัวอยู่ผมก็พูดไปใช่ไหมพี่ผมก็เลยด่าไปบอกมึงอย่าทำเป็นเล่นนะ คนอื่นเขาก็กลัวกันเป็น
อืม
ก็บอกผมไม่ได้พูดเล่น
ครับ
ผมไม่ได้พูดเล่นผมเจอจริงๆทีนี้ผมก็เลยบอกงั้นไปด้วยกัน
อืม อืม ครับ
ก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยว คนที่เจอเนี่ยขอเข้าบ้านก่อนเลย เขาก็เดินอ้อมเข้าไปอีกทางหนึ่งเข้าไปชุมชนนะพี่เดินอ้อมเข้าไปอีกทางหนึ่งแล้วเขาก็หายเข้าไปเลยไปบ้านเขาเลย ผมก็บอกพี่ ผมว่านะเดินเข้าบ้านกันเลยดีกว่าไม่ต้องไปกินอะไรมันแล้วถ้าไอ้เนี่ยมันเจออย่างนี้แล้วนะ
อืม ครับ
พี่ก็บอกมึงก็กลัวอะไรมันไม่มีจริงหรอกผีนะ
อืม ครับคุณบอยฮะคุณบอย
ครับ
นิดหนึ่งคุณบอยต้องพูดถึงเรื่องของ dialogue หรือว่าคำพูดเลยถ้ามันไม่จำเป็นข้ามไปก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันเลยเวลามาพอสมควรละ
อ๋อได้ครับ
ครับอืม
คือหลังจากเสร็จ พี่ผมก็เลยเดิน
เออ
พี่เชื่อไหมว่า ตอนที่เดินใกล้จะถึงหัวถนนนะ
เออ
ห่างจากน้องคนนี้ที่โดนรถทับเนี่ยไม่นานเนี่ย
ครับ อืม
สิ่งที่พวกผมเจอแล้วต้องทำให้พวกผมกลัวกันจนแบบต้องวิ่งเตลิดคนละทางเลยนะพี่
อา
คือลักษณะที่ผมเห็นนะพี่
ครับ
มันเป็นแบบ คือที่เห็นเลยนะ ครึ่งท่อนนะพี่
อ๋อ
ครึ่งท่อนนะพี่
ครึ่งท่อนคือท่อนล่างหรือว่าท่อนบน
ไอ้ครึ่ง ใช่ครึ่ง คือไอ้ครึ่งท่อนบนเนี่ยมาอยู่บนแท่นปูน
อ่า
ส่วนไอ้ครึ่งท่อนล่างอะพี่ นอนราบอยู่กับทางรถไฟ
เอา โอ้ย
คือลักษณะมองเห็นเป็นแบบเงาอะแต่เห็นชัดอะ
ครับ อ๋อ
แล้วเห็นในลักษณะที่แบบว่าเป็นชายเสื้อสีขาวๆพี่ที่เปื้อนเลือดอะแดงแป๊ดเลยอะ
ครับ อืม
คือเห็นอย่างเงี้ย ผมก็หยุดพี่ผมก็หยุด
เออ
เขาก็เลยบอกเฮ้ย ตาฝาดเปล่าวะ
ครับ
ผมก็เลยบอกพี่ มันคงไม่ฝาดแล้วมั้งถ้าเจออย่างเงี้ย
อืม
ผมเนี่ยแหละที่เป็นคนแรกที่ผมจำได้เลยนะผมเป็นคนแรกที่กลับหลังหันแล้ววิ่งก่อนใครเขาเพื่อนเลย
อ๋อคุณบอยนี่วิ่งคนแรกเลยเหรอฮะ
ใช่ผมวิ่งเป็นคนแรกเลย
เออเออเออครับ
โดยที่ผมไม่เหลียวหลังมองใครเลยใครจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ตอนนั้นผมหลับหูหลับตาวิ่งอย่างเดียวเลย
เออ ครับ
คือเพราะตอนที่ผมเจอเนี่ยคือลักษณะคือครึ่งท่อนบนเนี่ยตั้งอยู่ข้างบน
อือหือ
ไอ้ครึ่งท่อนล่างเนี่ยชักดิ้นชักงออยู่ข้างล่างอ่ะพี่คือขาแบบกระตุกกระตุกอยู่ข้างล่างอ่ะแล้วลักษณะคือเห็นที่เห็นเนี่ยเป็นเห็นเป็นชายเสื้อนะพี่
ครับ โอ้โห เออ ครับอืมอืมอืม
ชายเสื้อนักเรียนเขาอ่ะที่เปื้อนไปด้วยเลือดอ่ะแดงๆอ่ะ
อืมฮึ ครับ อืม
แล้วพี่ผมอ่ะก็วิ่งตามหลังผมมาพร้อมกับแหกปากบอกช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกโว้ยผีหลอกโว้ยแล้วก็วิ่งเข้าไปในมัสยิดที่ชุมชนเนี้ยมันจะมีมัสยิดอยู่มัสยิดหนึ่งก็วิ่งเข้าไปหามุสลิมที่เป็นอาจารย์หมอผีอ่ะ
เออ เออเออ เออ ครับครับอืม ครับ
คือวิ่งเข้าไปหาเขาเลยเขาอยู่ที่มัสยิดผมก็เลยวิ่งเข้าไปหาเขาก็บอกช่วยด้วยอาจารย์ช่วยด้วยผีหลอกผีหลอก
อืม
เขาก็เลยบอกงั้นเข้ามาเข้ามาเข้ามาเขาก็เลยบอกค่อยๆใจเย็นค่อยๆเล่า
อืม ครับ
เจออะไรมา
อืม
ผมก็บอกผมเจอไอ้ครึ่งท่อนกันแล้ว
ก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังว่างั้นเถอะอืมครับ
ผมนั่ง ใช่ครับแล้วพี่ชายผมก็วิ่งตามหลังเข้ามาก็อาการเดียวกันเขาก็เล่า
อือฮึ ครับ เออ
อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปที่นั่นที่นั่นอ่ะที่มันแรง
เออ เออ
เขาบอกว่าเนี่ยมันต้องแทบทุกปีที่ต้องมีคนเป็นอย่างนี้เหมือนตัวตายตัวแทน
ครับ อืม ครับ
แล้วผมก็มาดูข่าวเพิ่งมาดูข่าวแล้วก็เพิ่งจะรู้ข่าวก็มีอีกรายหนึ่ง เมื่อเร็วๆนี้เองที่ลงข่าวนะพี่ถ้าพี่ได้ดูที่พี่ดูหนังสือพิมพ์นะ
อืม ครับ
ที่ว่าลายเป็นผู้หญิงเนี่ยคือรายล่าสุดที่ว่าโดนทับที่เดียวกันกับตรงที่น้องคนนี้โดน
อ๋อ เหรอ ครับนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วก็เมื่อมีข่าวมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ด้วยก็คือตรงจุดเดียวกันนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับตรงจุดเดียวกันหัวมุมเดียวกัน
เออ เคยนึกไหมบางทีแบบว่าไอ้ตรงที่บริเวณที่จะโดนรถไฟทับหรือรถไฟชนเนี่ยทำไมคนที่เขาโดนรถไฟชนเขาไม่เห็นรถไฟเหรอ
แล้ว
หรือว่าบางคนเขาพูดว่าเฮ้ยผีบังตาหรือเปล่า
ใช่ คือลักษณะ
อะไรอย่างเงี้ย
ที่ผมดูในรายการโทรทัศน์
เออ ครับ
ช่องหนึ่งนะพี่
อืม
คือลักษณะเหมือนเขาไม่ได้ยินเสียงรถไฟวิ่งเลย
เออมัน
คนที่อาศัยอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะรู้ได้ทันทีว่ารถไฟมาเพราะมันจะมีเสียงรางกระแทกกึกกักกึกกักนั่นแหละ
เนาะ เออ ครับ ไม่รถไฟมันจะมามันดังมากอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เห็นไม่ได้ยินเออ
ใช่แล้วเขาก็จะบีบแต่ถ้าเห็นใครอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาจะบีบแต่เตือนมาแต่ไกลเลย
ครับเออ
แต่ผมเอะใจก็ตรงที่ว่า
อ่าฮะ ครับ
ภาพตรงที่ผมดูอ่ะ
อืม
คือลักษณะเหมือนเขาเดินแบบไม่รู้เลยว่ามีรถไฟมา
เออครับผม
แล้วเขาก็เดินไปแล้วเขาก็โดนชนแล้ว
อ่าฮะ อืม
พอผมได้ดูปุ๊บผมก็นึกในใจเฮ้ยนั่นมันที่ที่เดียวกันกับไอ้ครึ่งท่อนที่โดนเมื่อ10 ปีที่แล้วนี่หว่า
โอ
แล้วมันเป็นหัวมุมเดียวกัน
้ ครับ
เวลานี้ไล่เลี่ยกันเลยที่โดน
ครับ อ่าฮะ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
เอาละครับผมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคุณบอยนะ
ครับผม
ได้เลยครับผมคุณบอยแล้วก็สนุกดีนะครับนึกภาพตามไปผมว่าถ้าเกิด10
ครับผม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยลองย้อนกลับไปนะครับมันน่าจะได้บรรยากาศของความน่ากลัวดีเหมือนกันเพราะว่าสมัยนั้นนะครับ มันก็ค่อนข้างจะมืดนะ
ใช่ เพราะสมัยนั้นนะสมัยรุ่นผมอ่ะมันไม่มีไฟนะเส้นนั้นน่ะ
เออ เออ ครับผม
ถ้าเป็นกลางวันก็จะเห็นแต่ถ้ากลางคืนนี่คือมืดมืดหมด
เพราะตรงนั้นเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นบริเวณที่มีต้นไม้ปกคลุมแหละ
ใช่ครับเพราะเมื่อ10 ปีก่อนตรงนั้นจะเป็นป่าหญ้า
เยอะใช่ไหมฮะ